สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับเราครับช่องพลายทองเงินครับผม วันนี้ก็ มาเล่นกับเด็กชายแสงจันทร์บ่
เด็กชายแสงจันทร์ ชื่อจริงชื่อทองบุญแต่เขา เอฟ ซี ให้ชื่อแสงจันทร์แต่แสงจันทร์กรรมเขาเลย
โอ้ให้ชื่อ
อืม
แสงจันทร์ตาม เอฟ ซี
อืม เอฟ ซี
ได้กี่วันแล้วครับ
ได้ ได้สิบสองวัน
สิบสองวันแล้วนะครับผมโทษได้สิบสองวันแล้วครับ
สองวันวันนี้
แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับผม
ไม่รู้ หิวนมเหรอ
เออหิวนมครับอยากโจกเจ้าของครับผม
อืม เวลาหิวนมจะร้องเนี่ย
ลองเลย
ร้องเรียกเลยกูไง สองทุ่มสี่ทุ่มหกทุ่ม
อ๋อ
ทุกสองชั่วโมง
ครับ
งามเลย
อันนี้ก็จะมัดเชือกไว้ด้วยครับผม
สนสนมาก
โอ้ส่วนมากเลยมัดไว้
และก็ safety ด้วยครับ
โอ้ safety โกเขาวิ่งล้ม
แม่เขามือใหม่
โอ้แม่คุณแม่มือใหม่นะครับผม
ครับมือใหม่คนใหม่
ก็ safety นะครับผมไม่ใช่เป็นการทรมานช้างแต่อย่างใดนะครับผม
safety หลายอย่าง
เพื่อป้องกันแล้วก็ safe ครับผม
มีนมเลยมั้ยป้าก็ให้กินนมเลย
มูน มูนนะครับคุณแม่ครับผม
มีคุณพ่อ
คุณแม่ครับ อันนี้เป็นคุณพ่อครับไม่ไม่ใช่ คุณพ่อของช้างครับเป็นคุณพ่อของลูกช้างครับผม
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวลงเซี่ยวละ
วิ่งเข้าไปเลยครับผม
อันปล่อยข้างมุด ตอนอยู่กลางอะไรเซี่ยวละจ้าดูแรกๆจ้าเลยเคยมุดตู้ละ
พ่อของเขาก็คือพลายเพชรอุทัยนะครับผม สงสัยเป็นเชือกแรกใช่ไหม
ตัวแรกชื่อแรก
ตัวแรกของพลายเพชรอุทัยนะครับผม
เดี๋ยวจะเอาอันนี้อยู่
ฮะ
ทองเงินหมดยังไงมึงวะ
ช้างผมชื่อพลายทองเงินนะครับผม
เออทองเงินเดี๋ยวเอาเนี่ยทองคำไปหาไทยทองเงินอยู่
ไปจีบนะ
เออไปจีบอยู่แต่ควานไกลใจไหมควาน
โอ้ช่วงนี้เขา ช่วงนี้เขานั่นแล้วครับผมเขาไม่สมบูรณ์แล้วเพิ่งหายตกมันครับ
ทำไม หายตรงนั้นเนอะ
เพิ่งหายตกมัน
โอ้ ป้อนไม่ได้ตัว
ไม่ใช่ฤดูของเขาครับผม
ป้อนไม่ได้มันจะเป็นต้องตรงมันเลยบ่
ไม่ใช่ถ้าเขาตอนเขาใกล้จะตกมันนี้เขาจะสมบูรณ์ไง
นี่นี่ พอฟันหนักเลย
<laughs> นี่ครับเขาเรียกว่า
เอาพุ่งเลยเราจุดโต๊ะพุ่งเลยหิน
เขาเรียกว่าช้างสมบูรณ์ครับแบบนี้ครับ
เราจุดโต๊ะพุ่งเลย
ช้างสมบูรณ์ครับนี่เห็นไหมครับผม เขาจะ ช่วยจูครับผมช่วยจูเขาเรียกว่าช้างสมบูรณ์ครับ
ตลอดหายเต็ดเนาะเราจุดตลอดเต็ดดูเล็กไปหอกกันหอกกัน ช่วยตลอดก็หอกกัน เออ
แม่แม่น้ำนมเยอะไหมครับน้ำนมเขาเยอะไหม
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
ฮะ
มีอยู่แต่ไม่ก็ไม่ค่อยเยอะหรอก
โอ้น้ำนมไม่ค่อยเยอะ
เพราะเพราะ เพราะมันยังไม่ได้ดำ
อ๋อ
แม่มันยังไม่ค่อยนอน
ยังไม่ได้นอน
ยังไม่ได้นอน
แล้วก็ยังแล้วยังไม่ชินกับลูกด้วย
สำคัญ ใช่ยังไม่ค่อยชินกับลูกนี่อาศัยควานนะคมไว้ก่อน
อ๋อ
ได้ยินเสียงควานคมไว้ถ้าไม่มีควานอยู่มันก็จะผลักออกเลย
ซ้าย โอ้จะพักลูกออกเลยเพราะว่าเป็น
ใช่
คุณแม่คนใหม่เนาะ
มือใหม่อืม มือหนักเลยยังมือหนักอยู่
ลูกเล็กด้วยนะครับลูกเล็กด้วย
นี่ อย่าสิอันเนี้ยสำคัญเนาะ
โอ้ อิ่มแล้วนี่
เอ๊ะเดี๋ยวซ้าย
โอ้ไปกิน
เอา
ทางซ้ายครับผม
ตุกนั่งเนี่ยก่อนมือตุกนั่งเนี่ยป้อนแม่ตู้ใส่เนาะ
โอ้ หายจะหิว กินนมครับ
เอา
วิ่งอย่างเร็วเลย
ยกขายกยกขา เอา ยกขา ไหนเลือด
อันนี้ก็มาแสดงความยินดีด้วยนะครับผม มันๆครับ มาแล้วมันอีก
นั่นมันอีกเนาะ หลับใจมันคือตะกอกี้ดิ มาคุยบุญข้าง
โอ้ อันนี้ยังไม่อิ่มแต่อิ่มนี้คอหักเลย
เห็นไหมครับเหมือนโดนนอกเลย
โอ้
ไม่ไม่ล่าเริงอย่างนี้นะ
ยืนนอนรับเลย
เออ กลางวันไม่หลับโอ้กลางคืนไม่หลับกลางวันนี่กินปุ๊บหลับเลยเนี่ยเริ่มแล้ว
อิ่มแล้วนี่
เอออิ่มแล้วเห็นไหม
อิ่มแล้วดูตาครับ
เออ แต่ไม่นี่แล้ว
ดู <laughs> ไม่อยากเดินแล้วอิ่มแล้วไม่อยากเดินแล้วเดี๋ยวดูครับ
ไม่ ใช่ ไม่เหมือนไม่เหมือนเมื่อกี้แล้ว
เมื่อกี้นี้วิ่งหาเลยครับ
ใช่ คนละอารมณ์อ่ะ
พอเริ่มอิ่มแล้วนี่
คนละอารมณ์
ดูครับนิ่งเลยครับนิ่งเลยทีนี้
นี่นะ หัดจ่าสมแม่จ่าสมแบบหัดจ่าสม ปกตินะที่มา ตัดกับไป ลุดมาตู้ตัดกับไป อาเตะไปตัวคือได้
มาแล้วครับมาแล้วครับเดินมาหาผมแล้ว ดูครับ เดินมาทักทาย เอฟ ซี แล้ว นะ เอฟ ซี ดูใกล้ๆหน่อยอ่ะ สวัสดีครับผมผมชื่อเด็กชาย แสงจันทร์ครับผม
ชุนงอคงนี่ส่งผมชุนงอคง
ดูครับ โอ้ทรงผมเท่มากเลยครับ น่ารักมากเลยนะครับ
เออเราดูทำไมไม่โอ๊บเลยเห็น
เออ
เออคือคือไอ้เป็นมองแม่อะไรแล้วก็บีบตะลิงมาหน่อยเปิดเกิดตัวโอ๊บตรง
ผูกพันผูกพัน
อืมโอ๊บตรง
เพราะว่าตอนคลอดออกมาใหม่นี่จะ
แม่แม่ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาก็เลยควานก็เอานมให้กินก็เลยติดควานนะครับผมเป็นความผูกพันนะครับผม โอ้น่ารักน่าชังเลยนะครับผม
ไป มันเลยนะ
รอมาสองปีครับ
สองปีครับ
สองปีกว่าจะได้ตัวหนึ่งครับนี่ก็ ภูมิใจมาก เลยนะครับนี่ กว่าจะได้แต่ละเชือกเนาะ
เหนื่อยเหนื่อยก็ยอม
ครับเหนื่อยก็ยอมครับผม นี่ครับกินนมเสร็จดูครับอยากนอนเลยครับ คนละอารมณ์กันเลยครับผมเมื่อกี้นี่โอ้วิ่งใส่เลยครับ
อากาศ กตวีเนี่ยปล่อยในได้เนี่ยตีสี่เริ่มนอนตีสี่อีกรอบหนึ่ง
กลางคืนไม่นอน
ไม่นอน กินเสร็จวิ่งดู
อ๋อ จะนอนช่วงตีสี่
ตีสี่ มื้อมื้อมื้อคืนมื้อสุดท้าย
อ๋อ
ตีสี่ก็กินนอนกินนอนเลยทีนี้เริ่มเลย กินนมเสร็จกลับมานอน
ตะเอ๋
ตั้งใจไหมไหมเราหิวคลั่งๆเออแบบว่า โอ้ยกวยดีแต่ดึกไว้ได้หิน
ฮะ
ดีแต่ดึกไว้ดึกมาเลยเนี่ย
อืม
จำดี
ตัวผู้ครับก็จะ ให้หน่อยครับตัวผู้ก็จะ เก่งหน่อย
ที่เอาเองลาย แต่ดึกเนี่ย
จะเอโอ้ฮัน เล่นครับเล่นละ เล่นกับรัวครับ เอาเวลาอยากนอนเราก็แก้เชือกออก
นอนอย่างนี้เลย
ฮะ
มันหย่อนหมดแหละเนี่ย
โอ้ไปนอนนี่ครับ
บิ๊กบึ้น
อ๋อเชือกมันหย่อนลง
เออมันมันอะไรเป็นนะบิ๊กบึ้นคือ รัศมีนะ
อ๋อ
อยู่ในรัศมี
มารักมาช่างเลยครับ เอาปีนรั้วหน่อยปีนรั้วโชว์ เอฟ ซี หน่อย เอา
ใช่ใช่พอได้ละอ๋อ ลาแก้วอ๋อ ก็ง่ายๆ
และเชือกหนึ่งมัดไว้ไหนครับ
ไปโน่นป่านะครับ
ฮะ
อ่า
ปลาเลย
มันมาไม่ได้
อันนี้ก็ตัวเล็กคลองแล้ว
ใช่
ตัวเล็กคลองเลยครับ
เดี๋ยวนานเราสิ้นเดือนนี้ก็จะปล่อยเข้าหาแม่แล้ว
ไหน
นี่รอให้แข็งก่อน
สิ้นเดือนนี้
ประมาณนั้นแหละ
อ๋อแล้วก็ไว้
ตอนนี้มัน
ในคอกก็ไม่เลย
ใช่เดี๋ยวจะไปติด หาแผงโซลาร์เซลล์ติดฝั่งนู้นให้มันสว่าง
แล้วก็ปล่อยคอกใหญ่เลย
ทำไปเลย
อ๋อคอกใหญ่
บางทีเอาตัวนั้นมาด้วยให้มันเป็นแม่เลี้ยงไง
ให้อยู่ด้วยกันสามตัวเลย
ใช่
แต่ถ้าอะไรทองคำนั้นชอบเนาะ
มัก
ชอบเด็กครับพังทองคำนะครับผม
เดี๋ยววิทย์ไปพูดแล้วคืออันนี้
โอ้ครับ
ไอ้ตัวอาการนี่
พยายามจะมาหาผมครับสงสัยอยาก เล่นด้วยนะครับผม จะมาไม่ได้นะครับผม อ๋อ วันนี้ก็พา เอฟ ซี นะครับมาชมความน่ารักของ เด็กชายแสงจันทร์นะครับผม
สองวันครับ
ฮะ
สิบสองวัน
ครับเด็กชายแสงจันทร์สิบสองวัน
ชุนงอคง
ก็แข็งแรงดีครับอุ่นท้วนสมบูรณ์ดีมากเลยครับ เดี๋ยวเขาดูว่าอีกเดือนหนึ่งนี้จะชนขนาดไหนครับ
เขาก็คือป่านี้
อันนี้ขนาดสิบสองวัน ควานบอกว่า ชนแล้วครับเริ่มชนแล้วนะครับผม
เออ ต้องซื้อแล้วก็
ถ้าเดือนหนึ่งนี้ผมว่า คอกนี้ปีนแน่นอนครับคอกนี้ สงสัยจะได้ เติมคอกขึ้นนี้แน่นอน
กับต้มจ้าเนี่ยต้มเออสมามาเทศจ้า
เอา เอา วันนี้เราเอากล้วยมาให้ด้วยนะครับนี่ สองเครือครับนี่ เอาให้เดี๋ยวจะเอาไปให้แม่เขากินครับนี่ กล้วยครับ ให้แม่เขากินจะได้มีน้ำนมครับผม ได้มีนมให้ลูกกินครับเอากล้วย สองเครือครับอ้อ นี่ครับ เอากล้วยมาฝากด้วยครับสองเครือครับวันนี้ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้ซีทุกท่านนะครับได้รับชมกันพอสมควรครับ ก็ขอบคุณทุก
น้ำจิ้มวันหลังก็มาแวะใหม่
ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจครับผมที่เข้ามารับเข้ามาชมกันนะครับผม
ว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงยังไงมั่ง
จากคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับในช่องพลายทองเงินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม รักน้อยๆขอรักนานๆครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับขอบคุณครับผม